อุ้ยทุกคน CIVAGO เขามีคอลเลกชันใหม่อีก CIVAGO รุ่นมีลาย
แล้ว
17 ออนน่ารักไม่ไหวอ่ะ ของมันต้องมีจริงๆดูดิลายน่ารักมากได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยนะ
ดู เก็บ เก็บ
ร้อนได้ถึง 12 ชั่วโมง และเก็บเย็นได้ถึง 24 ชั่วโมงแบบชากาแฟยังหอมเหมือนเพิ่งชงใหม่ดูนี่สิ
คือ แล้ว แก้ว
ทั่วไปคว่ำปุ๊บน้ำหกจ้า CIVAGO ของเราค่ะ
แต่
คว่ำได้เขย่าได้ไม่หกเลย 360 องศาคือดีมากเขามีหลอดในตัวด้วยนะ
กันรั่ว ฝาก
ใช้ง่ายมากดื่มก็ได้ดูดก็สะดวก
จะยก จะ แล้วดูสายห้อยนี่สิ
จับถนัดมือสุดๆ
พก
ไปไหนก็จะไปคาเฟ่ไปทำงานหรือขับรถไปเที่ยวจิบได้ตลอดวัสดุปลอดภัยด้านในเคลือบเซรามิกอย่างดี
เก๋ ก็หยิบ วัส ทน
ร้อนทนสนิมสุด
แล้วคือ
เปิดแก้วทั่วไปดูนะแข็งละลายพอเปิด
น้ำ แต่
CIVAGO แข็งยังอยู่เต็มแก้วเลยทุกคนทั่วไปคราบชากาแฟติดแน่นมากจนเมื่อยแขน CIVAGO เคลือบเซรามิกสีขาวแป๊บเดียวใสกิ้งไม่เปลี่ยนรสไม่มีกลิ่นตกค้างเลยนะ CIVAGO ดื่มได้
น้ำ แก้ว ขัด แต่ ขาว ไม่ นะ
3 แบบยกดื่ม
นะ
เปิดฝาหรือดูดครบจบในแก้วจะขับรถไปเที่ยวไปทำงานก็พกได้หมดเลยไม่ต้องกลัวความเย็นหาย CIVAGO คอลเลคชันใหม่คือดีมากแม่
คือหลอด เดียว ไม่ ซิว ลาย
น่ารักกดก่อนของจะหมดนะทุกคน
รีบสุด